บ่บ่หยยักแล้วบ่ดิ้นอะไรห้ามมอมือห้ามมอมือยิกแคลมือยิกเพชดนออกเด้ออี้ยมอกเตรียมเตรียมหนึ

จะให้มาดิีหนบ้างก่อนเ้อเจะได้ไหนทำของกูยุบเนอะ ตบมือนแม่ตบมือแม่อะไรกันตบเต็มยักษ์เบ็ดบ้ามมอื ท่านมือยืดแขมือยิกใหตันออกเด้อเตียมอียเตียเตีาเตีียมหนึ่งสองสาม

เอาเทางนี้เอาสาคนี่เด้อจะบีอสองคนเด้ออันนี้สคนเด้ออันนี้้าองคนีกทิ่ก็ได้เออเกี่ยวกันเน้อคนีกเลยมาแต่อย่ามองห่างกันก็ได้แล้จะาง้ยเส้คนเล้วอย่ามัเอ้าเยี่ยมองามเอาเลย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 